เบญจมมหาราชแห่เทียนอุบลราชธานีสองห้าหกแปดค่ะ อ้ายมันหลุดมาจากดาวดึงส์เลย มา ปึ้ง โอ้โห นี่แหละค่ะ ศิลปวัฒนธรรมที่ทุกคนรอคอยหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง และนี่คือแห่เทียนอุบลค่ะ ขนลุกมาก โอ้โห ยิ่งใหญ่สม คำล่ำลือ ไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยคือนางรำเบญจมะ มหาราชคุณก็ขนลุกมาก โอ้ โอ้ โอ้โห เพลงปีนี้จะมีอะไรมาดู รอเลยรอเลย แล้ว
ป่าลบมันประวัติการเกิดก่อ ต่อพระศาสนานั้นตามป่าแถล
หา
ง ลิจนากถาแจงเต้าแต่งประพันธ์กร
โอ้โหทำเป็นแบบ
องค์บวรพระสัทธา
ทำนองโปงลางเลยเนาะ
สัมมาโคดมแก้ว
ดูดิ สวยงามมากค่ะ
ขอเสด็จแล้วสู่สถานบันบอนที่คำพรบน
แล้ว คอนเซปต์ปีนี้คือ
เมืองฟ้าดาวดึง
ดาวดึงส์
จำพรรษาให้หูซึ้งถึงแก่นแท่นพระธรรม
และนี่คือนางฟ้านางสวรรค์นะ
สามไตรมาสบรบวนจังดวนลงยังท้องโลก
โอ้โห
ภากษาทกทอนตัดสอนวอนว่าโปรดพระมารดาแก้วผู้ผ่านแพ้วโพดภัย
โอ้โห
สัพพเทวตาไทย
ลด
น้อยใหญ่ในสวรรค์
อื้อหือ
จอละลีดวนผาลัน
เออ
อภิวันธนาโน
ขนลุก คนที่อินศิลปวัฒนธรรมจะเข้าใจค่ะว่า นางรำเบญจมามันคือที่สุดของ ความ หวาน ที่สุดของความหวาน จริงๆอ่ะ ปึ้งโซะ โอ้โห
ผ้าไทยเทวาไทยนาค
หา หา
วังสถาน
หา
ลำเลียงลีลา หลวงโยง
โห ดุจนางฟ้าดุจสวรรค์นางสวรรค์จริงๆอ่ะ โอ้โห รถ ดุจนางฟ้านางสวรรค์จริงๆ ท่อนเมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะ โอ้โหปื้อแล้วรอดูนางเขาแปรโซนนะ
เหล่าเทวา อินทาธิราชไทยได้ลังลายทั่วแดนเมืองแม่นสวงสัก
ลด ลด
องค์พุทธา
ลด
โอดม
ลด
โปรดพุทธ
โอ้โห
จังได้มา ลังลอมเพียงพมว่า
แล้วรอดูดูดูการแปลโซนคือแปลโซนแบบ
ย่อไว้
เรียกได้ว่าเป็นมายากลอะ แปลโซนแบบมายากลอะ คือพวกเธอจะไม่รู้เลยว่าเขาแปลโซนแล้วอะ อีกแป๊บนึงคืออ๋อแปลแปลแล้วเหรอปุ๊บปุ๊บเอาแปลแล้วเหรอปุ๊บปุ๊บแปลแล้วเหรอเนี่ยคือการแปลโซนแบบเบญจมะ โอ้โห
สมควรนโมทนา
อืม ทำถึงจริงๆค่ะที่สุดของที่สุด ดึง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  โอ้โห รถ ว้าย โอ้ย รถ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  รถ ดีมาก รถ
สาธุเนอองค์พระสังฆา
รถมาก
พระนองอยู่สาประเสริฐงามทั้ง
โอ้โห
สาธุการวันธนาบารมี นวทีสีสุภมังคลา มงคลหลวนแดนนาวมิตา
อื
วันนี้งามใส่พระธรรมเทศนา
ม ขนลุก
สวงสักกาวะเหลื่อมใสในบวรน้องเราพรกุศลธรรมนำเอาไว้
โอ้โห สมชื่อเบญจมะมหาราชที่สุด โห โอ้โห สวยมาก เบญจมามหาราชค่ะ แห่เทียนนี่คือหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง นางรำเบญจมะที่ใครหลายๆคนรอคอย นี่คือเทศกาล ที่มีแค่ที่อุบล ที่เดียว โอ้โห เชี่ย แปดโซนกันไปแล้วประมาณแปดโซน ในท่อนเดียว ยอมไหมยอมยอมยอมฉันยอมแล้ว และหวานมากดาวดึงมาก โหโหโห มึงโซนอย่างนี้ด้วยเหรอเอาโซนนี้ด้วยเหรอ ฮะฮะ ฮะ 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 โซนอะไรอ่ะ แก โซนแกมัน ใครจะลำตามเมื่อกี้ โห โอ้โหโซน คือลำกัน โห รถ ยอมมาก ยอมมาก โอ้โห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  ว่าเธอลำขนาดนี้แล้วใครจะไป ใครจะไปลำตามเธอเธอได้ เบญจมามหาราช อุ้ย ฉันชอบปีนี้มาก ฉันชอบปีนี้มาก แล้ว ข้าม คือข้ามขั้นไปเป็นดาวดึงส์แล้วอะ ฮึดจะฮึบปั๊บ โอ้โห โอ้โห ยิ่งใหญ่สุดๆฮึบปึ๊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 บเฮ้ยฮึดจำฮึดจำฮึด โอ้โห โอ้โหโอ้โหท่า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 ฮะ ฮะ ลำขนาดนี้เหรอ โอ้โห อือหือ เฮ้ยจะจะปั๊บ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  เธอ รัดเนาะ เฮ้ เฮ้ วาย เบญจมมหาราชค่ะ และนี่คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยศิลปวัฒนธรรมอันตึบสืบทอดมาอย่างยาวนานค่ะกับ ประเพณีเข้าพรรษา ที่ นี่ค่ะอุบลราชธานี โอ้โห รถ ปึ้ง เขาวุ่นวายอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้ว ในงานแบบเป็นวุ่นวายอย่างนี้ปกติ ต้องเราต้องซุมนี้ด้วย คือท่อนมันจะไวรัลได้เยอะมากเลยเนาะเนี่ย คือแบบท่อนมันดีหมดเลยอะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ยินแบบชัดๆไง ต้องรอแบบคลิป original จากสโมกนะสโมก เออทุกคนจะเห็นเลยว่า ท่อนไหนจะเป็นท่อนไวรัล อือสวยกันมากสวยมาก ลูกเอ้ยสวยกันมาก โอ้โห สวยกันมาก อือหือ สวยที่สุดสวยจริงๆ โอ้โห บึ้ง สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่า เราเองก็รอคอยนะในมุมคน react อะก็อยากเห็นว่าสุดท้ายแล้วเบญจมมหาราชจะมาอย่างไรและปีนี้ก็ พูดตรงๆเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ เกินความคาดหวังอีกทุกปีเช่นเคยปีหน้าจะมา react ให้ใหม่นะคะ หรือว่าเดี๋ยวรอคลิปหลักมาแล้วเดี๋ยวจะมา react ให้อีกเช่นกัน